อยู่ที่เฟรมจะบล็อกอยู่ไม่อยู่ครับ โอ้ย อ่ะก็
ดูครับ คุณคำแม่ครับศอกซ้ายมาครับจอมไตร ไฟนี้เก็บได้ ซ้ายมาเฟรมซ้ายมาเฟรมอ้าวอย่าช็อตนะ
โอ
โดนหมัดจอม้ไตรเอาขวาไปจอมไตร อย่าลืมว่าจอมไตรนี่ชกมาประมาณเกือบ10 ครั้งนะครับ นี่ครับไม่ธรรมดานะครับเชิงมวย ลูกศิษย์ของนายช่างถนอมแสงทองครับ
ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเสียต้อมอาศึกมวยไทย
กลางวันแบกหินแบกทรายแบกปูนครับ ตอนเย็นไปซ้อมมวยครับ
พอซ้อมเสร็จแม่หมูกระทะประจำแล้วครับ
ฮะ
เสียต้อมบำรุงดีบำรุงถึง
พรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่เจอกันที่ <laughs> เดอะมอลล์ครับเอาดูครับเสียบซ้าย
อุ้ย
นี่ครับ ทรงมวยกับลูกแข็งแรงครับเอาเหน็บซ้ายไปทีนึงเฟรมเหน็บซ้ายครับ
อย่าหมดให้เห็นอย่าช็อตให้รู้นะครับ อ
ดูครับ
ย่าโดนบ่อยนะครับ อย่ารับบ่อยนะครับ แยกมา
ศอกไปครับ
กลับมาหายใจพักใหม่ครับ วันนี้ใครจะพลาดครับดู พอจับได้นี่โหยเฟรม อาจเข้าไปแข้งของจอมไตร อย่างนี้ก็สนุกสิครับ นี่เพียงยกหนึ่งสตาร์ทได้ขนาดนี้
ฮะ
แฟนๆเริ่มกระเฮียนกระหือรืออื้ออึงด้วยเสียงเชียร์ มาสู้กัน มาแลกกัน
หมัดมาหมัดมาครับเอาแล้วครับ อาศัยความหนักครับแต่ว่า เหน็บซ้ายไปครับเฟรม นี่ครับหมัดของ นี่ครับจอมไตรเอาเคาะเคาะ อ้าวโอ้โหมาเป็นชุดครับ ขยับขยับ ขวาไปจอมไตร นี่ครับ ศอกมาครับเฟรมยัดซ้ายครับเฟรมไม่ถึงจอมไตรรัดไว้ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับมาเป็นยาตำราหลวงครับดูครับ แต่ว่ายัดซ้ายคืนจอมไต ตีซ้ายมาครับเฟรมดูไปดูมาเหมือนจากดาว อดุลพัดขวามาครับ บิดบิดตีขวามา หมัดขวามาจอมไตโดนซ้ายเฟรมศอกมาเฟรมศอกมา เสียบซ้ายเฟรม จอมไตโดนศอก แม่นี่ครับ ศอกไปเฟรม อย่าลืมว่าดูครับ ศอกมาเฟรม แม่จอมไตแกทนครับศอกไปเสียบมาเสียบมา กรรมการสมเกียรติจั่วกลางนับครับ bye bye